ถ้ามีกลุ่มคนป่วย ยังไม่ป่วย และห่างไกลจากการป่วย คุณอยากอยู่กลุ่มไหนคะ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าตอนนี้เราอยู่กลุ่มไหน หลายๆ ครั้งเลยที่เราเห็นคนดูมีสุขภาพดีจากภายนอก แต่ก็เสียชีวิตด้วยโรคร้ายนะคะ อย่างเช่น โรคหัวใจ หรือตรวจพบโรคร้ายแรงอย่างมะเร็งนะคะ หรือแย่กว่านั้นเป็นสโตรกและเป็นอัมพฤกษ์อัมพาต คำถามคือ ถ้าเราดูจากภายนอกไม่ได้แล้วเราจะต้องตรวจเช็คอย่างไร คลิปนี้มีคำตอบค่ะ เราสามารถประเมินได้จากตัวเลขที่แบ่งเป็นโซนตามนี้เลยค่ะ เขียว เหลือง และแดง ดูจากผลเลือดของเราได้เลย ค่าแรกเอาไตรกลีเซอไรด์หารด้วย เอช ดี แอล ได้ค่าของภาวะดื้ออินซูลิน ค่าที่สอง เอา แอล ดี แอล หารด้วย เอช ดี แอล จะได้ค่าความเสี่ยงของการเป็นโรคหัวใจและหลอดเลือด มาลองคำนวณไปพร้อมกันค่ะ ใช้ตัวเลขจากตัวอย่างผลเลือดจริงดูนะคะ ค่าแรกไตรกลีเซอไรด์ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ หารด้วย เอช ดี แอล เจ็ดสิบเจ็ด หารออกมาจะได้อยู่ที่ หนึ่งจุดหกหนึ่ง ค่าที่สอง แอล ดี แอล หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด หาร เอช ดี แอล เจ็ดสิบเจ็ด นะคะ ได้ค่าที่ หนึ่งจุดแปดสาม เอาตัวเลขสองตัวนี้ไปเทียบกับโซนค่ะ สีแดง สีเหลือง สีเขียว จากตัวอย่างผลเลือดค่าอยู่ที่โซนเหลืองทั้งสองตัวเลยนะคะ เรียกได้ว่าอยู่ในระยะเฝ้าระวัง ภายนอกที่ดูแข็งแรงแต่ภายในเริ่มส่งสัญญาณแล้วนะคะ ภาวะดื้ออินซูลินคือรากของปัญหาสุขภาพไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเบาหวาน โรคอ้วน มะเร็ง พี ซี โอ เอส หรือแม้กระทั่งนกเขาไม่ขันก็ด้วยค่ะ ข่าวดีคือเราสามารถย้ายโซนได้ด้วยการกินไฟเบอร์ควบคุมระดับคอเลสเตอรอล ทานก่อนอาหารวันละสองครั้ง ต่อเนื่องอย่างน้อย หกสิบ วันก็เห็นผลชัดเจนแล้วค่ะ ลองคำนวณตัวเลขของตัวคุณดูนะคะ ว่าตอนนี้อยู่โซนไหนกันบ้าง และนี่คือวิทยาศาสตร์ร่างกาย กดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและข้อมูลดีๆเกี่ยวกับสุขภาพนะคะ